น้องอยากพี่รักไม่ได้เกิดชนะฉันใดขอเราคู่กัน ขอเรารักกัน
สุริยาเลื่อนลาลับสุดขนานนับ เนินนานปีณริมฝั่ง มหานาทีพระรถเมรีรำรีรำไร สำเนียงน้องรำร้องว่าโอ้โอ้กำมา แต่ปางไหน อยู่ลัดลัดแล้วก็มาพระพรากไปแม่พวงมาลัยกลุ่มอุราเคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็มานั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน เอ๋ยรึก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 กึงปินนารีทุบอกชกตีปากรำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามองรักหลุดลอยละลอง ลอยไป
สวัสดีค่ะกระแต
กระต่ายอาร์สยามค่ะ
อาสยามค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสอนท่าเต้นเพลงเมรีนั่นเองหลังจากที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมานะคะโอ้โหหลายคนชอบมากเลยแซ่บสุดๆนะนี่ปล่อย
ใช่แล้ว
teaser มาปุ๊บ cover กันเต็มเลย
ค่ะ
เอาเอาเป็นว่าแค่ teaser ยัง cover ตอนนี้ เอ็ม วี ตัวเต็มออกมาแล้วโอ้โห แต่ละคนแซ่บยิ่งกว่าแดนเซอร์เราอีกเพราะฉะนั้นนะไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่รอช้าเรามาเต้นท่าเมรีสุดฮิตนี้กันเลยดีกว่า
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ง่ายมากเลย
เอาท่อนที่ง่ายที่สุดแล้วก็เป็นท่อนที่ติดหูและติดปากที่สุด
อ่ะเราปากเปล่าก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่นับเป็นดนตรีนะคะจริงๆก็คือจีบนิ้วขึ้นมาแบบนี้นี่
ใช่ ใช่จีบนิ้วยืนขาชิดทุกอย่างจะต้องนับหนึ่งสี่หนึ่งสี่
เดี๋ยวหน้าเชิดค่ะเพราะว่าเพลงนี้เราต้องหน้าเลิศไปก่อน
ค่ะ
สามสี่
นับหนึ่งสองสามสี่
one two สามสี่สี่ครั้ง
ใช่ ก็คือ ขาชิดนะคะ ขาชิดนะคะตอนที่โยกไปคือเอาแต่ช่วงบนนะคะ ช่วงไหล่ ช่วงแขนช่วงไหล่
เสร็จปุ๊บ
แล้วก็มีการมองยิ้มสักนิดนึงอ่ะ
ละเอียดมากเลย
จานต้องละเอียดนิดนึง
อ่ะ one two three four five ก็คือเอาแยกขาออกมานะคะเป็นสะโพกเฉยๆไปแค่สะโพกอย่างนี้แล้วก็คอก็เอียงอย่างนี้นะคะ five six seven eight นี่ก็คือไป แปะก็คือเป็นอย่างนี้เป็นหน้าอย่างนี้เป็นทำเป็นเกาะอย่างนี้
สะบัดไปฝั่งนู้นไหมคะ
ใช่ ถ้าทำรวมกันก็จะเป็น one two three four five six seven eight แล้วก็ one two และท่าต่อไปเอาแค่สเต็ปเดียวก่อนละกัน
อ่า ค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะทำพร้อมกันดู
ค่ะ
กับดนตรีไป
สเต็ปเดียวเหรอไม่จบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราเต้นจบเลยละกัน
อ่ะโอเค
จะบอกว่าตอนนี้นะคะอินเตอร์มากมายนะคะเพราะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามสบายดีทีวีได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง
Facebook นะคะ
ค่ะ
Instagram และ Twitter และสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube สบายดีทีวี
YouTube ด้วย
Official ค่ะ
ใช่แล้วค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันเยอะๆนะคะ
แล้วเจอกัน